ทำไม crypto กับ Poker มันมาเกี่ยวกัน ถ้าบิวเป็นนักเล่นคริปโตบิวต้องเล่นโป๊กเกอร์ด้วยไหม
ความจริงมันเกี่ยวกันไหม มันค่อนข้างมี environment ที่มันคล้ายๆกัน
อ่
แล้วโดยส่วนตัวเนี่
อืม
า
ยเป็นคนชอบความเสี่ยง เรารู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นสิ่งที่แบบถ้าเราจะเล่นคริปโตหรือว่าตัวโป๊กเกอร์เนี่ย มันต้องเป็นคนที่แบบกล้าเสี่ยงนิดนึงอ่
อ
อ๋อ
ืม
า
แบบจริตจริตคล้ายๆกัน
ใช่
เป็นความเสี่ยงที่เราพอจะ
อ๋อ
ยอมรับได้ใช่
ดูแลได้บ้าง
ต้องยอมรับได้ด้วยใช่แต่หลายๆคนก็มักจะเสี่ยงลงไปโดยที่เกินส่วนที่เราจะยอมรับได้
และยอมรับได้ด้วยอ๋อ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday เทค ทรานส์ฟอร์เมชั่น ทูมอร์โรว์
Mission to the Moon Forum สองพันยี่สิบสี่ Work Life Survival Guide คู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งาน เต็มอิ่มกับ เก้า Session สี่ Workshop และ Speaker แถวหน้าของเมืองไทยอีกมากกว่า สิบห้า ท่าน พบกัน ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ณ ไบเทคบางนา ห้องพิรัตฮอลล์ สอง สาม สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง สิบ Event ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Monday ค่ะ วันนี้อยู่กับบิวปรารถนาสประดิษฐ์และก็พิธีกรพิเศษคุณโชคค่ะ
สวัสดีครับผมโชควิศวโยธินครับ
แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ Crypto Queen คุณตั๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหก็ดีมากเลยนะครับได้เป็นโอกาสที่น่าสนใจมากช่วงนี้คน
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นนะนี่ทางเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะจริงๆ
บิวขออนุญาตออกตัวกับท่านผู้ชมก่อนว่าเทปนี้จะเป็นเทปที่บิวไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นไม่รู้เรื่องเหมือนบิวก็ให้บิวเป็นตัวแทนในการถามคุณตั๊กแล้วกันเนาะ
อ่า
อ่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างนะคะ
วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจหลายอันนะครับคือ
อ่าฮะ
คุณตั๊กเนี่ยต้องแนะนำตัวก่อนว่านอกจากอยู่ในวงการคริปโตซึ่งเป็น Crypto Queen นะมีเพจ
อืม
มีเพจชื่อ Crypto Queen คุณตั๊กเป็นนักกีฬาโป๊กเกอร์มืออาชีพอ่
อ๋อ
ไม่ได้มืออาชีพขนาดนั้น
า
แต่เราพยายามที่จะทำตัวเป็นมืออาชีพ
อ้าว อ
อ่า
อ่าทำไม
่า
crypto กับ Poker มันมาเกี่ยวกัน ถ้าบิวเป็นนักเล่นคริปโตบิวต้องเล่นโป๊กเกอร์ด้วยไหม
ความจริงมันเกี่ยวกันไหม มันค่อนข้างมี environment ที่มันคล้ายๆกัน
อ
แล้วโดยส่วนตัวเนี่
อืม
่า
ยเป็นคนชอบความเสี่ยง เรารู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นสิ่งที่แบบถ้าเราจะเล่นคริปโตหรือว่าตัวโป๊กเกอร์เนี่ย มันต้องเป็นคนที่แบบกล้าเสี่ยงนิดนึง
อ
อ่า
อ๋อืแบบจริตจริต
ม
ใช
คล้ายๆกัน
่
เป็นความเสี่ยงที่เราพอจะ
อ๋อ
ยอมรับได้ใช่
ดูแลได้บ้าง
ต้องยอมรับได้ด้วยใช่แต่หลายๆคนก็มักจะเสี่ยงลงไปโดยที่เกินส่วนที่เราจะยอมรับได้
และยอมรับได้ด้วยอ๋อ
อ๋
โอ้อันนี้ key อันนี้
อ่า
key
อ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลงทีละเรื่องปีนี้
ใช่
สองพันยี่สิบสี่ เป็นหนึ่งในปีที่จะมีอีเวนต์ใหญ่ของสายคริปโต
คือ
อ่ามันคือการ halving ของ Bitcoin
ฮาวิ่งฮาวิ่งคืออะไร
ใช่
อ่า
halving ของ Bitcoin โอเค ก็ขอขอเกริ่นมานิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้เวลาไปเจอใครอะทุกคนก็จะแบบว่าเฮ้ยบิตคอยน์ราคาขึ้นพอล่าสุดอะมันก็เพิ่งไปแตะที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน
ห้าหมื่นหนึ่งแล้ว
อ่าห้าหมื่นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบทักมาว่าเอ้ยทำไมราคามันขึ้นอะไรเงี้ยก็คือความจริงต้องบอกก่อนว่าปัจจัยหลักๆที่จะทำให้ราคาเหรียญของแบบบิตคอยน์อะค่ะมันขึ้นมันมีหลายปัจจัยมากแต่ที่คนกำลังโฟกัสประเด็นหลักเนี่ยมันก็คือเรื่องของการ
อ๋อ
halving อย่างที่ถามว่า halving คืออะไร halving อะค่ะมันคือการที่รางวัลของคนที่เขาขุดบิตคอยน์ได้เนี่ยมันจะลดลงครึ่งหนึ่งทุกๆประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อกอ่ะ
อ๋อ
พอทีนี้การที่มันจะสร้างบล็อกได้มันจะใช้เวลาหนึ่งบล็อกเนี่ยประมาณสิบนาที
อืม
เขาก็เลยประมาณการว่าเออไอ้สองแสนหนึ่งหมื่นบล็อกเนี่ยมันน่าจะใช้เวลาประมาณทุกๆสี่ปี
อ๋อ
อ่าอย่างล่าสุดอะค่ะคือมันเริ่มต้นมาที่ตอนแรกอะ halving ครั้งแรกมันจะห้าสิบแล้วก็ลดมาเหลือยี่สิบห้าแล้วก็ลดมาเหลือ สิบสองจุดห้า ล่าสุดตอนนี้จะเป็น หกจุดสองห้า แล้วก็ถ้า halving ครั้งถัดไปอะค่ะเขามองว่ามันน่าจะประมาณเดือนเมษายนเดือนหน้า
อ
อืม
นั่นเองมันก็
ืม
เขารู้เป๊ะๆไหม
น่าจะลด ไม่เป๊ะขนาดนั้นไม่ไม่เฉพาะเจาะจงวันได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ประมาณการไว้ว่าน่าจะประมาณกลางเดือนเมษายนนะอะไรประมาณนี้
อืมก็คือเมื่อเมื่อบล็อกนั้นถูกสร้างครบ
เมื่อบล็อกมันถูกสร้างครบสองแสน
อ่
อืม
หนึ่งหมื่น บล็อกใช่ครั้งนี้ก็น่าจะลดลงไปอีกครึ่งหนึ่งก็น่าจะเหลือประมาณ
า
สามจุดหนึ่งสองห้า
อืม
ถามแบบคนไม่รู้แล้วมันลดลงแล้วมันยังไงล่ะ
บีทีซี พอ
เออ
ก็ด้วยความที่ Bitcoin อะค่ะมันมีทรัพยากรจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญทีนี้รางวัลมันลดลงอะค่ะไอตัวเหรียญ
อืม
Bitcoin เนี่ยมันก็จะลดลงด้วยมันเลยทำให้ราคามันพุ่งสูงมากขึ้นอะ supply ลดลง demand มันก็พุ่งสูงมากขึ้นนั่นเอง
อื ม
มันคือรางวัลที่ได้จากการขุด
อ่า
อะฮะ
คือคุณเนี่ยมีพลั่วหนึ่งอันเข้าไปในเหมืองแล้วก็จ้วงลงไปปกติคุณเคยจ้วงทีหนึ่งได้หก หลังจากไอ้วันที่บอก halving อ่ะครั้งต่อไปคุณจ้วงลงไปคุณจะได้สามอ
อ่ามันได้ลดน้อยลง
อ๋
่า
พอมันลดน้อยลงเนี่ยราคามันก็เลยพุ่งสูงขึ้นใช
อ แพงขึ้นอ๋อเหมือนเริ่มหายากขึ้นราคาก็เลยแพงขึ้น
อืม่ ใช่มันเลยตอบโจทย์ทาง
ถูกต้อง
อ๋อ
เศรษฐศาสตร์ในแง่หนึ่งว่าคาดว่าเมื่อ supply ลดลง
อะฮะ
อืม
demand เท่าเดิม
อ่า
ราคามันควรจะขึ้น
แล้ว demand ตอนนี้มันเท่าเดิมเหรอมันไม่ได้ลดลงเหรอคะ
ขึ้น
ขึ้นกับว่า demand มันลด
ขึ้นกับ <laughs> บอกแล้วว่ามัน
demand มันลดกว่า supply หรือเปล่า
มันไม่ได้มีแค่เรื่องของ halving ไงมันมีอีกหลายๆปัจจัยที่มา
อ่า
อืม
เกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อ๋อเพราะว่าบิวอะเข้าใจว่าคนทั่วไปอย่างบิวบิวรู้สึกว่าบิวไม่กล้าแล้วบิวไม่กล้าเล่นเยอะแล้วนะคะเพราะว่าเล่นแล้วตังค์มันหาย
อืม
อ่า
อะ
เคยเจอ
อ่า
เออเออ
ประสบการณ์ที่ไม่ดีใช่
อ่า
ใช่ใช่แล้วแล้ว
ไหม
อ่า
อย่างนั้นหมายความว่าคนยังเล่นคริปโตกันอยู่เหรอตอนนี้
คนที่เป็น Bitcoiner อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเชื่อใน Bitcoin ยังไงเขาก็จะลงเออเขาจะทำการ ดี ซี เอ เก็บเหรียญมาตลอดไม่ว่าเหรียญมันจะขึ้นหรือลงเพราะเขาก็เชื่อว่ามูลค่าระยะยาวของมันนะคะมันก็จะพุ่งสูงกว่านี้ไปแน่นอนเพราะว่าถ้าเราไปดูตามแนวโน้มของกราฟตัว Bitcoin เองอะค่ะทุกๆครั้งที่มันเกิดการ halving ทุกๆสี่ปีเนี่ยราคาของเหรียญอะมันก็จะพุ่งสูงขึ้นทุกครั้งอย่างครั้งล่าสุดอะค่ะที่มันมีการ halving ไปเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ เออหลังจากนั้นนะคะราคามันก็พุ่งสูงขึ้นมาเรื่อยๆจนมันไป all time high มาล่าสุดที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ดประมาณแตะไปที่
อืมอืม
หกหมื่นแปดพันอ่า
หกหมื่นอ่าช่วงนั้นสองล้านกว่าบาทนะ
ช่วงนั้นคนก็คือฮือฮาแต่ตอนนั้นมันด้วยมีปัจจัยหลายๆอย่างเนาะช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยคนก็แบบมาลงทุนคริปโตกันมากขึ้นมันก็มีหลายปัจจัยอย่างที่บอกแล้วก็ครั้งนี้เขาก็มีผู้เชี่ยวชาญละกันเขาก็ มีการวิเคราะห์ไว้ว่าหลังจาก halving ครั้งนี้มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะ หนึ่งแสน ได้
อืม
อ่า แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกหลายๆคนก็มองว่าการ halving ครั้งนี้มันไม่ได้มีปัจจัยเหมือนก่อนหน้านี้ที่จะทำให้ราคาพุ่งสูงได้มากขนาดนั้นอะไรแบบนี้แต่ทุกครั้งถ้าเราไปดูกราฟของราคาเหรียญ
อืม
Bitcoin ย้อนหลังนะคะทุกครั้งที่ halving มันก็จะขึ้นเรื่อยๆทุกครั้ง
มันจะขึ้น อ๋อ แล้วก็เทรนด์มันก็ยังขึ้นอยู่
อืม เทรนด์มันก็ยังขึ้นอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นการที่ราคาเหรียญของตัว
อืม
Bitcoin ตัว บี ที ซี เนี่ยมันขึ้นมาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ในตอนนี้เขาก็เลยมองว่ามันเป็นแค่การเริ่มต้นของการขึ้นเพื่อต้อนรับการที่จะ halving
อ
อื
อ่า
่า
ม
จุดหนึ่งนะคนที่เอาเงินไปลงในคริปโต
อืม
ผมแยกง่ายๆสองอันคนที่ลงเขาจะเรียกเล่นกับลงทุนอ่าเขาจะไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
เขาจะไม่เหมือนกันนะ
เป็นคนเล่นที่ขาดทุนอย่างนี้ใช่ไหมโอเคโอเค
อ่าถ้าทันทีที่บอกว่าเป็นคนเล่นปุ๊บเนี่ยโอกาสขาดทุนจะสูงมาก
โอเค
อืมถูกต้องถูกต้อง
อ่า ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เวลาผมเห็นหลายๆคนที่พอเวลาลงในคริปโตเนี่ยจะพูดว่าเขาลงทุน
อืม อืมอ่า
อ่าเพราะพอพูดเรื่องลงทุนปุ๊บมันต้องมีการศึกษา
อืม
อ่าแล้วก็จะเป็นเป็นอย่างเงี้
อืม
อ่
ยอ่า
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นผู้มีการศึกษาที่รู้
า
อ่า
ว่าอะไรควรเล่นไม่ควรเล่นเออรู้
อ่าเล่นเล่น
ก็คือ
เทรนด์
เล่นจะเป็นแบบสองคนนี้
ไม่เป็นเป็นคนเล่นมาก่อนแล้วก็ผันตัวเองมาว่าโอเคเราเล่นไม่ได้แล้วแหละเพราะเราเล่นแล้วเราเสีย
อ่า
เราต้องมาศึกษาให้เป็นนักลงทุนที่ถูก
อ๋
อ
ต้องอะไรแบบนี้
ออัน่นี้คือแบบถ้าเล่นเราไม่ศึกษาใดๆก็คือจะเป็นผู้เล่นที่ขาดทุนนะคะแล้วก็จะ
าโอ จะเป็นอย่างนี้ อ่
อ่า
เป็นผู้เลิกเล่นไปนั่นเอง
า
อ่าก็คือใครใครแพ้ก็จะต้องออกจากตลาดไปอะไรแบบนี้
<laughs> อ่าออกจากกระดานไปโอเค
ใช่
นี่ก็คืออันนี้คือ Bitcoin เนาะซึ่ง Bitcoin เป็นเหมือนพี่ใหญ่ของวงการแล้วก็จะมีเหรียญอื่นๆที่เราเรียกเป็นเอาคอย
อืม อ่า เอาคอยอ่า
ใช่ไหมครับกระแสรอบนี้อ่าเอา
เอาคอย เอาคอยคืออะไร
อ่า
เอาคอยเนี่ยก็คือต้องบอกว่าตัวเริ่มต้นของตัว cryptocurrency อะค่ะมันเริ่มมาจาก Bitcoin เนาะของ
อืม
อืม
การเริ่มต้นการเทคโนโลยีบล็อกเชนต่างๆใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเริ่มต้นเบอร์หนึ่ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเหรียญที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นมาเขาจะเรียกว่า altcoin ก็คือเหรียญอื่นๆที่มันไม่ใช่เหรียญ Bitcoin
alternate
อ๋
ใช
alternative coin
อ
่
ชื่อเต็มๆโอเค
อ่า
ใช่
เข้าใจแล้ว
ก็คือจะเป็นคำเรียกของ Bitcoiner นั่นเองว่าไอ้พวกเหรียญอื่นๆมันก็แค่ altcoin อ่ะมันก็แค่แบบ
เหรียญอื่นๆเหรียญอื่น
อ่า
อ๋อก็แค่เหรียญอื่นๆ
ๆเออเหรียญอื่นๆอ่
ก็แค่เหรียญอื่นๆประมาณนั้
อ๋อโอเค
า
น
แล้วหลังจากไอ้ halving เนี่ยมันส่งผลกับ altcoin ด้วยไหม
ก็ส่งผลนะคะคือความจริงราคาเหรียญ altcoin มันค่อนข้างจะวิ่งตามราคาของตัว Bitcoin แต่มันก็จะมีช่วงที่แบบราคา Bitcoin ขึ้นแล้วตัว altcoin อ่ะก็จะแบบทรงๆอะไรแบบนี้ค่ะไม่ขึ้นตามก็ต้องมาดูจังหวะอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันต้องมาศึกษาไอ้ตัวพวกปัจจัยอื่นๆด้วยค่ะ
อ่า รวมถึง use case ของแต่ละ altcoin เอง
อ่าใช่แต่แต่ละ altcoin อะค่ะก็จะมี use case ไม่เหมือนกันอย่างแบบ Ethereum เองหรือตัวแบบ เอ ดี เอ เมื่อกี้มีการพูดถึง
อ่า
เอ ดี เอ หรือตัว Luna เองมันก็จะมีบางเหรียญที่เป็นแค่
อ่า
meme coin อะไรแบบอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ค่ะเออมันก็จะมี use case ที่อาจจะแบบทำให้ราคามันขึ้น
เท่าตัวลงเท่าตัว
แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋อก็คือ่แต่ละเหรียญก็จะมี story เป็นของตัวเองแหละ
ใช่ใช่ใช่
อืมก็จะมีกลุ่มคนที่สนใจ
ใช่
นี่ความเชื่อมโยงจากตอนที่เราบอกว่าเออเราชอบความเสี่ยงอะตอนที่จากเนี่ยเทรดอยู่อะเราเราก็ตามเขาอยู่นะนอกจากเออเราเรารู้จักกันแล้วเราก็ตามเขาอยู่เออ เขาเริ่มไปเล่นโป๊กเกอร์
อ่าฮะ
เออเราก็เอ๊ะมันต้องมีอะไรดิมันต้องมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันสักอย่างอ่ะอันนี้เมื่อกี้เราได้ยินแล้วเรื่องความเสี่ยงเล่าเล่าตรงนี้นิดนึง
คือความจริงอะค่ะชอบเล่นโป๊กเกอร์อะค่ะมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยที่มันเป็นเกมอยู่บน Facebook
อื
อ่าแล้วก็เลยก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยเกมเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการพนันที่เป็นแบบใช้แค่ดวงอย่างเดียวอะคือความจริงถามว่ามันใช้ดวงไหมมันใช้แค่ตอนแรกที่เราได้การ์ดมาสองใบแรกเนาะ
ม อืม
อืมหลังจากนั้นนะคะมันคือ strategy ของเราละว่าเราจะเอาการ์ดสองใบที่เราอยู่ในมือเนี่ยไปเล่นกับผู้เล่นที่อยู่บนโต๊ะยังไงไป action แบบแบบไหน
ซึ่งเป็น action กับจิตวิทยา
กับจิตวิทยาด้วยคือบางทีอะค่ะไพ่เราอะไม่ดีเลยนะที่อยู่บนมือเราอะ
อืม
เออแต่แบบเราสามารถใช้วิธีการอะไรก็ได้ที่จะให้เงินตรงกองกลางอะเป็นของเราได้
อ
อืม
อ่าหรือบางทีไพ่เราในมืออะอาจจะดีที่สุดบนโต๊ะแต่เราอาจจะเป็นคนที่เสียเงินไปก็ได้ก็เลยรู้สึกว่า
ืม
อืม
เฮ้ย มันเป็นเกมที่สนุกมากแล้วก็มันมีไพ่แค่สิบสองใบใช่ไหมแต่วิธีการเล่นมันมีเยอะมากวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลความน่าจะเป็นต่างๆอ่ะมันค่อนข้างจะแบบหลากหลายอ่ะมันขึ้นอยู่กับ position ที่เรานั่งตำแหน่งที่เราเล่นไพ่อะไรแบบนี้ด้วยค่ะคือ มันมีถ้าบางคนเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นชาร์ต จี ที โอ อย่างเงี้ยค่ะวิธีการวิธีการที่จะคำนวณว่าเราได้ไพ่แบบนี้จังหวะที่เรา position แบบนี้เราควรจะเล่น action แบบไหน
อ๋อ
จำนวนผลจำนวนเงินในการที่เราไป raise หรือไป bet อะไรแบบนี้ค่ะมีผลหมดเลยอืม
อืม
ฟังไปฟังมาดูคล้ายๆคริปโตเหมือนกันนะ
คล้ายไหมเอ๊ะแล้ว
คลายไหม
เออ
จังหวะนี้เราควรจะเติมไหมเออเราควรจะเติมไหมหรือว่าแบบเอ๊ะเราก็หรือเขาเขากำลังล่อให้เราเติมพอเราเติมขึ้นไปปุ๊บพี่จะขายทิ้งหมด
อ่า เออ อ่าใช่โดนล่อซื้อ
อ๋อ
ล่อซื้อขึ้นไปไว้อยู่บนดอย
เอ๊ะถ้า <laughs> เอาถ้าอย่างนั้นมีตังค์อยู่ก้อนหนึ่งเราจะไป all in กับ crypto หรือว่าโป๊กเกอร์ดีคะ
เออหรือจังหวะไหนเราควรจะ all in กับทั้งสองอันนี้อ่ะในในในมุมของคนที่ผ่านมาแล้วทั้งสองแบบเออจังหวะที่เราจะแบบจะ
อืม
all in แล้วอ่ะจะแบบเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะ
อืม
เราควรจะแบบ ค่อยๆ raise ไปหน่อยหรือว่าอันนี้แหละใช่แล้วเราลงตุ้มเลยจังหวะวัดใจอยู่ไหน
ตุ้มเดียว
ความจริงการเล่นโป๊กเกอร์อะค่ะน้อยมากเลยนะที่เราจะ all in อะ
อืม
อืมมันไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะไป
อืม
all in ทุกตา
อืม
เพราะแบบนั้นอะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเสียมันมากกว่าได้อยู่แล้วเพราะเราไม่รู้เลยเรา all in ไปแล้วคนข้างหน้าเขามีไพ่อะไรส่วนมากเวลาการเล่นโป๊กเกอร์เราจะใช้วิธี bet สมมติถ้าไพ่เราดีแล้ว position เรามันไม่ดีอะค่ะเราใช้การ bet ไปก่อนเพราะเราอยู่ข้างหน้าแล้วเราไม่รู้ว่าคนข้างหลังอะเขาจะ action แบบไหนใช่ไหม
อืม
เราจะ bet ไปเพื่อเป็นการซื้อข้อมูลว่าไอ้เงินที่เรา bet ไปเนี่ย เขา call ตามได้ไหม
ซื้อข้อมูลโอ้โ
เออหรือว่าเขาแบบ
อ๋
raise เพิ่ม
หซื้อข้อมูล
อ
เป็นการที่เราไป bet ลงเงินไปนิดนึงเพื่อไปดูข้อมูลว่าเอ๊ะแล้วเขาจะ
อืม อืม
action แบบไหนต่อมาอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้า position เราดีคือเราได้เป็นผู้เล่นที่อยู่หลังสุด
อ่า อืม
เราจะเห็นเลยว่าคนข้างหน้าที่ผ่านมาเขา action แบบไหนมันก็จะมีคนที่เออ raise มาแล้วมีคนแบบว่า re-raise เพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะมีคนที่อาจจะมีคนที่ all in มาก่อนหน้าเรา
อ่า
อืม
เราก็จะเห็นได้แล้วว่าเฮ้ย เขาต้องไพ่ดีมากๆแน่ๆเลยแล้วไพ่เราอะที่อยู่บนมืออะจะไปสู้เขาได้ไหมอ่าถ้าเรามั่นใจว่าณตอนนั้นไพ่ของเราอะประกอบกับไพ่ที่มันอยู่บน
เออ อ่า
flop อะมารวมกันแล้วไพ่ของเราเป็น best hand ที่ดีที่สุด
เป็นเรื่อง probability ซะอ่า
ใช่ เหตุผลอะไรล่ะที่เราจะไม่ all in ถูก
อ่
อ
ไหม มันก็จะเห็น
า
า
action ข้อมูลนั้น
ก็คือดูจาก Data ประกอบ
ใช่ค่ะคล้ายกัน
อ่าแล้วก็ดูจากสิ่งที่เรามี แล้วอ่ะกลับมากระดานคริปโต
ใช่
เฮ้ยเนี่ยไอคนข้างหน้าอยู่ๆมันลงโอ้โหก้อนเริ่มชาร์ตเขียวพุ่งขึ้นมา มันต้องรู้อะไรแน่ๆเลย
เออมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ
อ่ะ
หรือว่ามันมันมันล่อซื้อหรือเปล่านะ
<laughs> ล่อซื้อหรือเปล่า
ล่อซื้อหรือเปล่านะเอ๊ยยังไงเราก็ต้องดูข้อมูลจากผู้เล่นข้างหน้าแต่คริปโตเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเราก็จะมีข้อมูลข่าวสารข้างนอก
เออเออเราเราทำยังไงเราจะทำยังไง อืม อืม
ประกอบได้ด้วย อย่างเช่นเนี่ยข้อมูลการที่มันจะมีการ
อืม
halving
อืม
อ่า มันก็จะมีพวกแบบข้อมูลข่าวขึ้นดอกเบี้ยอะไรแบบนี้ค่ะเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยหรืออะไรแบบนี้มีผลด้วยไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อมูลอะมาประกอบได้นอกจากการดูแค่เฉพาะผู้เล่นอย่างเดียว
อืม อืมอืม อื
อื
อ่าเพราะ
ม
ม
ฉะนั้น
เป็นคนละแนวใช่ไหมเพราะอยู่บนโต๊ะเรามีข้อมูลใบหน้าด้วย
คนละแนว ใช่เรามีข้อมูลใบหน้า แต่
อ๋อ
ที่มาของคำว่า
ว่าก็
poker face
แต่ก็ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเวลาเราไปเล่นไปเคยไปแข่งทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยค่ะผู้เล่นส่วนใหญ่เขาก็จะแบบใส่แว่นดำมาเลย
เออ ครับ
อ๋
บางคนก็คือใส่หูฟัง
ออน
อ
เลยไม่สนใจ
อ่า
เออแบบเพื่อไม่ให้มีแสดงสีหน้า บางคนใส่แมสปิดทุกอย่างเลย ไม่ให้เราเห็น action อะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเลย
อือฮึ
เพราะกลัวเราจับได้จับพิรุธได้อะไร
อ๋อ
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม
คืออันนี้เป็น Metadata นะเป็นข้อมูลอื่น
อ๋อข้อมูลองค์
อ่าข้อมูลอื่นๆ
องค์
ประกอบ
ใช
ประกอบอื่นที่ใช้
่
เออ
ประกอบการตัดสินใจนอกจากไอ้ข้อมูลตรงๆที่ทุกคนเห็นเห็นไพ่แล้วอะไรแล้วหรือบนกระดานทุกคนเห็นพวกนี้กันหมดเอาแล้วถ้าเกิดตักบอกว่ายากมากเลยที่จะ
อืม
all in บนโต๊ะโป๊กเกอร์ แล้วในกระดานอ่ะชีวิตจริงในกระดานเรา all in บ้างไหมหรือเราก็เหมือนอย่างนี้แหละเราก็ค่อยๆซื้อข้อมูลไปเรื่อยๆเหมือนกัน
เคยเราเคย all in ไปก่อนหน้านี้คือ
อ่า
มีเท่าไหร่แล้วเราลงไปหมดแต่ด้วยความที่เราไม่เคยแบบไม่ได้ดูจังหวะเวลาไม่ได้ดูข้อมูลมากพอ
อ่า อืมอืม
มันก็ขาดทุนไปนะตอนนั้นหลังจากนั้น
อื
ก็เป็นค่าวิชา
ม
ก็เป็นค่าวิชาความรู้ว่าหลังจากนั้นเอ้ยเราไม่ควร all in ไปที่ที่ใดที่หนึ่งไปเลยอะไรแบบนี้เพราะว่าการลงทุนอ่ะมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
อ่า
อาการลงทุน
อะไรเงี้ยมันก็ควรจะ
อืม
มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชม
มันก็ควรจะค่อยๆแบบวิธีการที่เราค่อยๆ
อืม
raise หรือค่อยๆแบบ bet เพื่อดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยดูข้อมูลไปเรื่อยมันน่า
อืมอืม
อืม
จะ work กว่าอย่างเช่นเป็นเพราะถ้าเป็นภาษาของคริปโตหรือว่าพวกการลงทุนเขาน่าจะเรียกว่าเป็นการ
อืม
ดี ซีเอ
เป็น
อะไรเงี้ย
อ
ดี ซี เออ่า
อ่าเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
า
คือถ้าเราเชื่อมั่นแล้วเราก็ลงไปเรื่อยๆ
อะไรแบบเนี้ย เชื่อมั่นใช
อะฮะ
เราไม่ส่นใจข่าวเสียงนกเสียงกาอะไรเราลงด้วยความมั่นใจ
อืม
อ
อ่า
อ่าในมูล
า
ใช่
ค่าว่าเราเราซื้อด้วยมูลค่าที่เท่ากันตลอด
อ
อืม
อ่
าพอ
เราเชื่อว่า
า
เข้าใจเหมือนเราซื้อหุ้น
มันจะขึ้นอยู่แล้ว
อย่างเงี้ย
อืมดี
อ่าประมาณ
ซี เอ
อ
นั้น
หุ้น
า
แต่ว่าโป๊กเกอร์มัน ดี ซี เอ ไม่ได้นะเพราะมันมีรอบ
ใช่ <laughs> มันมีรอบมันจบรอบใช
มันมีรอบเออมันจ่บรอบแล้วเราก็ต้องแบบพยายามเพื่อที่
พยายามทำในรอบนั้นนะเราต้องเป็น winner ให้ได้อะไรแบบอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
โอ
ใช่
โอเค
เค
มันก็เลยต่างกันแบบที่พี่โชคพูดตอนแรกอ่ะก็เลยมองว่าเอ้ยเออถ้าสำหรับการเล่นโป๊กเกอร์เขาจะเรียกว่าคนเล่นว่าเป็น player
เป็น player
เออไม่ได้เป็น investor เนาะแต่ถ้าสำหรับ cryptocurrency เขาจะเรียกคนที่อยู่ในตลาดนั้นว่า
อ่า
investor
โอ
อ่า
โอเค
อืม
โอเค ก็วันนี้คุยมาสักระยะหนึ่งแล้ว
เนาะ
อยากให้ เอ่อ Crypto Queen ของเราฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็สำหรับคนที่หลายๆคนนะคะตอนนี้ที่เจอกันก็จะชอบถามว่าเฮ้ยราคาเหรียญ cryptocurrency มันกำลังขึ้นตัว Bitcoin อะไรอย่างเงี้ยกำลังขึ้นประกอบกับเหรียญอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะควรจะเข้าลงทุนเลยดีไหมอะไรเงี้ยก็บอกไม่ได้จริงๆว่าควรจะเข้าหรือไม่เข้าอยากให้ไปดูแนวโน้มของกราฟเนาะแต่ว่าแนวโน้มของกราฟที่เป็นอดีตอะค่ะมันก็เป็นเพียงการคาดการณ์ส่วนหนึ่งที่เชื่อว่าหลังการ halving ครั้งนี้ในเดือนหน้าเนี่ยราคามันน่าจะพุ่งสูงขึ้นไปได้อีกแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะไม่ได้พุ่งสูงขึ้นขนาดนั้นแล้วราคาตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะไปไกลแล้วถ้าใครจะเข้าซื้อเหรียญตอนนี้ก็อยากให้มองข้อมูลการลงทุนดีๆแต่ว่าสำหรับใครที่ทำการ ดี ซี เอ เหรียญอยู่แล้วก็มองว่าถ้าอยากจะเข้าก็ให้ระมัดระวังในการเข้า
อ่าการลงทุนมีความเสี่ยงอย่าดื่มเกินวันละสองขวดนะครับ
การลงทุนมีความเสี่ยง <laughs>
อ่า
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ค่ะ
ค่ะ
เราไม่มีอะไรจะสรุปเลย นอกจากว่าการลงทุนมีความเสี่ยงกรุณาศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะไงวันนี้ขอบคุณคุณตั๊กมากๆค่ะขอบคุณ
อ่า
ค่ะ
ค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ะ
ับ
ะ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow.